มาแล้วบ้า
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้ได้ป่ะพี่ก้าวถ้าปลาไหลค่ะถ้าปลาไหล
ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ปล่อยมัน
ใครอยากใจถ้าปลาไหล
ไป
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันเข้า
เออรู้เร็วเร็วดิพี่บ้าพี่ดิเขาไม่ให้มาโอ้พี่บ้ากูอายกูอายโอ้ยนี่แหละ ได้ เอ้ย เออใจ ปล่อยกู
เด็กเด็กผู้ชายมานี่แล้ว
เราไปไหนอยากไปทางซ้ายจะเป็นโลก โอ้ย เดินจะจะเอลซิ
รอก็น่าจะคุยกับเด็กๆหน่อยนะ
ไม่ได้สอนคนเดียวนะลูก
นี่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 ทุกคนเรามาอยู่ตรงนี้เราสามัคคีกันใช่ไหมเราอยู่ในชุมชนเดียวกันใช่ไหมคะชุมชนเดียวกันหรือเปล่าเออต้องสามัคคีกันเราเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าหนูพวกหนู
เป็น
ไม่ใครบอกใครบอกไม่วะ
ไม่ได้
ใครบอก เราเป็นเพื่อนกัน
แล้วพวกเราทะเลาะกันหรือเปล่า
ทะเลาะ
อ้าวชิบหาย
ไม่คนนี้
เหรอ เออ
คนตี
นี่เนี่ย พวกเราต้องเป็นเพื่อนกันและต้องรักกันต้องสามัคคี
ต้องรักกัน
ป้าดานี่อยากจะเห็นเด็กๆน่ารักทุกคนเข้ามาตรงนี้ก็
ถ่ายรูปหน่อยพี่ก้าว
ไม่เด็กๆเข้ามาหาป้าดานี่ก็อยากให้น่ารักทุกคน
ดิก้าดิก้าดิก้า
อยากอยากอยากเป็นเพื่อนเด็กเด็กดีอ่ะ
ฟังเลยนี่แต่นั่งก็ได้นะท่านมา
อ่ะนั่ง
มา มาดูดิ
อ่ะหันหน้าหันหน้าทางนี้
สองสอง
นั่งเรียบร้อยเห็นไหมน่ารักเออแต่ป้าดาก็ไม่รู้จักชื่อเด็กทั้งหมดหรอก
หนูน่าชื่อหนูคน
ฮะหนูเน่า
จักชื่อหน้าหนูชื่อหน้าเรียกหนู
คนสวยเออ
สวยตรงไหน
เพราะเด็กเด็กๆก็มากันเยอะ
หนูชื่อดอนหนูชื่อดอน
รู้แล้ว
เด็กใหม่เด็กเก่า ส่วนมากจะเป็นเด็กใหม่ เนี่ยหนูเป็นเด็กใหม่
แต่ไม่ไปบ่อย
อ่ะเด็กเด็กใหม่รายงานตัวเลยหนูชื่ออะไรยืนยืน
ค่ะเด็กชายเลยคะไอ้หมาไอ้มัน
ยืน
เด็กหญิงเลยคะ
เด็กชาย
เด็กหญิงเลยยะ
บอกไปดิบอกไปแล้วหนูก็ลุกเลย
<laughs>
ไอ้มันมัน
หนูหนูชื่อมัน
ค่ะ
มันเลย
แล้วไอ้มุ่นด้วย
นี่มุ่นนี่มุ่น
มุ่นกับมันเป็นพี่น้องกันเหรอ
คนนี้หลอกอ่ะ
คือที่หลอก
ไอ้ไอ้ดอนหลอกคนนี้กับคนนี้เป็นพี่น้องกันคนนี้กับคนนี้เป็นพี่น้องกันนี่นี่
เออ
นี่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 คนนี้กับคนนี้เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
แต่นี่กับนี่เป็นญาติกันแต่นี่กับนี่เป็นน้องกันแต่นี่กับนี่เป็นพี่น้องนี้กับนี้เป็นแฟนกัน
อุ้ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
สองคนนั้นแฟนหนูไม่ใช่คนนี้มี
เอาหนึ่งสองสาม
ดาวดิดิ
จะ
ก็ได้ถามคำถามแล้ว
ถามคำถามเด็กๆเออ
ถามว่าตอบว่า
หนึ่งสองสาม
จะมาลังเขียน
เด็กๆไปเรียนหนังสือกันทุกวันหรือเปล่าจ๊ะ
ทุกวันค่ะทุกวันค่ะ ทุกวันค่ะป้าดา
โอ้ยไม่ต้อง
ป้าดาหนูมีอะไรจะบอก
มีอะไรคะ
ใช่เหรอทุกวันบางวันก็หยุด
เออ
หนูก็หยุดบางวันอ่ะ
เออใช่
บางวันใส่ชุด
หนึ่ง
หนูหนูบางวันก็หยุดเพราะไปแข่งฮูลาฮูปกับป้าดา
ใช่ใช่
เฮ้ยมีไปด้วยเหรอจำไม่ได้
ทุกคนต้อง
ลืม
ทุกคนเป็นคนดีกันหรือเปล่าจ๊ะ
เป็นเป็นค่ะเป็นดีแหละ
ใช่พี่ฮาฟิตปะ
เป็นคนดีคืออะไรบ้างหนึ่ง
ที่มันเอาเสื้อพี่
อ๋อ
ไม่พูดคำหยาบไม่พูดโกหก
ชำนาญ
ไม่พูดหยาบคายซื่อสัตย์สามัคคีสุจริตสามัคคีเอาไปหมดเลยรับผิดชอบด้วยเอารับผิดชอบไปด้วยเออไม่ได้พูดคำหยาบนี่
ประจำเลย
เออ
ผู้อื่นบอกไม่พูด
ทุก ทุกคนทุกคนอยากทำความดีกันไหมลูก
อย่างนี้พูดมีหางเสียง
เป็นคนดี
เป็น
ไม่คดโกงช่วยคนโกงไม่ไม่ไม่
ยืมตังค์เพื่อนแล้วไม่คืน
แต่ไม่ลืมเรื่องนี้ช่วยกันเป็นคนช่วยกันโตไปไม่โกง
ขี้ขี้
ใช่
ช่วยกันเก็บขยะในชุมชนนี่นะ
ข
ก้าวเปิดเพลงโตไว้ไม่โกงป่ะ
แล้วก็อย่าเพิ่งเปิด
มาไม่ได้ถามมาอีกให้ยกดาวทีละคนดีกว่า
เอาแปลมาเหมือนคลิปตลกเลย
เอาทุกคนช่วยพ่อแม่ป่ะ
ช่วยค่ะ ช่วยมาขายไก่ ช่วยมาขายผักช่วยมาเสียบปลาหมึก
โอ้
ช่วยมากินข้าว ช่วยพี่อุ๊ขายผัก
ทุกคนช่วยเหลือสังคม
ช่วยพี่ก้าวช่วยเหลือสัง
นี่
ใครช่วยมาใช้เงินบ้าง
ช่วยเหลือสังคมป่ะ
เงินมันกินใจ
รู้จักไหมการช่วยเหลือสังคมคืออะไร
รู้จักค่ะ เก็บขยะไม่ไม่ดี
เนี่ยขยะเก็บไปเลย เก็บไปเลยขยะ
ทิ้งในแม่น้ำคลองช่วยกันรักษาความสะอาดช่วยพูดตามเออ
ช่วยเหลือสังคมนี่มีหลายอย่างนะ
เจ็บ
เอาคนอื่นจะตอบบ้างไหม
หนูแยกขยะ
แล้ว
โอ้โห
ผู้ชาย
โหดเว้ย
ตอบบ้างไหมช่วยเหลือสังคมอะไรบ้าง
กาบามากูชื่อ
คอลิเจอร์
ดาเอาสีมาหนักเปื้อนมือหมดแล้ว
ใส่คอลิจัน
มันคลิปตลก
เอามา
ไอ้นี่มีมีมีใครอยากจะแสดงตลกบ้างไหม
ไอ้นะไอ้นะไอ้นะ
หนูก็ไอ้นะ
ไม่มา
เขาแสดงว่าเขาไม่ขอทานอีเอออีน้ำไม่ขอทานแล้วเขาก็ให้แม่ขอ
จริงปะ
มาเล่นมาละมาเล่นมาละก็เท้าสิ
นี่ไงเปิด
ก็เท้าให้ก็พอแล้วกันว่าเป็นน้ำเรียกเรียกติงว่าอย่ามานี้บ่า
เออ
นี่เหรอกลับไปเลยมึงอ่ะ
เอ้ยโหดเว้ย
ชวนมาเลย
เอาใครใครมีใครมีกิจกรรมอะไรจะเล่นมา
ใครอ่ะ
อ่ะเต้น
เออ
เต้น เต้นด้วยเต้นด้วย
มันไม่เร็วอ่ะ
สวัสดีด้วย
โอ้ยเต้นกันเลย
เต้นด้วยเต้นด้วย
สถานเดียวสถานเดียว
สวัสดีด้วยครับสวัสดีด้วย
เออ
เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วยเอาข้าวด้วย
สวัสดีป้าดาก่อน
ข้าวหล่นข้าวหล่น
หนูหนูต้องถือดีๆลูกเดี๋ยวผม
จับตรงนี้ดิไอ้สตรอเบอรี่เร็ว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 เอาเร็วเร็วขอหนึ่งไม่ได้ขอดินสอหน่อย
ครับ
น้องให้หน่อยว่าหรอโอ้บ้านี่สตรอเบอรี่เร็วดิด้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่รักก็ไม่พอมาหรอก
ไม่เป็นไรสตรอเบอรี่
หนูหนูข้าวจะหกนะข้าวจะหกนะต้องทำดีๆข้าวจะหกนะลูก
ฉลาด
โอ้ยตายแล้วเอ้ยสู้น้องดาน้องดาเต้นด้วยเอาข้าวด้วยอย่างนี้กูให้ห้าแท่งเลย
ให้หนูห้าแท่งให้หนูสิบแท่ง
ปล่อยน้องไป
พอมันเต้นดีด้วยเต้นเต้นมาแล้วก็มาถึงจังหวะก็เอาข้าว
มีลูกไหม
เต้นมาก็มาเอาข้าวเลยลูกไม่ฉลาดอย่างนี้วะ
ขอบคุณค่ะ
เออเห็นไหมเต้นสวยถูกใจอ่ะเต้นโอ้ยอย่างนี้เลยสิบแท่งเลย
สิบแท่งสิบแท่ง
เอาเต้นสิเต้นเต้นแล้วก็เอาข้าวด้วย
ดอนดอนดูนมดูนม
อย่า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 ให้หกนะ
ใส่อะไรหลายชั้น
ไม่ได้อย่าให้หกลูก
เก็บตัว
อย่าให้หกข้าวมันโอ้ยบาปนะ บาปนะลูก
ไปลงมาลงมาดิ
เออยืนคู่กันด้วยยืนคู่กันด้วย
ได้ลงมาว้าได้ได้ค่ะยังอีสัตว์
ฉันมาอย่ายืนเป็นกอขอคอดิ เราเล่น
เอาลูก
หนูลืมอยู่หนูก็ยังไม่ได้
เอสี่อยู่ข้างบนไปหยิบไปหนูหนูไม่ใช่ลูกศิษย์เก่าอ่ะหนูไปหนูไปเอาเอสี่
ใช่ปะแต่หนูยังไม่ได้
เลยลูก
หนูด้วยใช่ปะ
ไม่อะเอามาเป็นปึกเลยไปที่บ้านเลย
ไม่เอาก็ได้เอติหนูก็ยังไม่ได้ก็ได้
เฮ้ย
มันมีอะไรอยู่ข้างใน
ข้าวมันเก่าไงแต่ว่าพ่อแม่เราเอาไปทำกินได้เพราะว่าเขาให้มาอีกทีลูกเขาให้มาอีกที
เออบีม
อย่าเอา
อีบาเป็นเปิก
เวลาลงมา
แล้ว แล้วแล้วมันจะพอใช้กันเหรอ
พี่ไปก่อนเลยทั้งหนู
มาไปก่อนเลย
อะไร ดาก็ยังไม่ได้วันนี้ดาก็ขอ
ไม่ได้หนูไม่ได้เรียนหนังสือ
ไอ้นี่มันไป
มัน
หนูไม่ไม่ได้หนูไม่เคยมาเรียนเลย
มันคงเป็นความรักแล้วแล้วความมันคงเป็นความรัก
มันขอได้
พวกพี่เขามาเรียน อ่ะต้องให้พี่เขา
ไว้มันคงเป็นความรักเพราะ
อะไรวะก็มันเสียดาย
ข้าวเหรอลูก
ขอ
เดินดูนะ
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ดอน
เออได้แล้ว
ไอ้ดอนมานี่ดิดอนมานี่
เย้
อุ้ยลูกลูกลูก
เดี๋ยวกลับบ้านไปแล้ว
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสมายิ้มหน่อย
เอาคนไหนยังไม่ได้มาเอาอีก
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
สอนหนูก็ยังไม่ได้
ยิ้มหน้ากล้องหน่อยจะจบแล้วเอ๊ะ
โอ้ยของกูเป็น
มาได้ข้าวยังได้ข้าวยังยังเอามาเอาเด็กกูไม่กล้า
ได้ข้าวยำนมข้าวอย่างกูอันนี้ของกูค่ะ
สตรอเบอรี่
เอา เด็กๆกลับไปเหรอมาถ่ายรูปอีกทีนึงหน่อยสิกลับกันแล้ว
ถ่ายรูปดิ
ยังเลยเลยเนี่ยยังไม่ได้เข้า
เออ
ไหนไหน
มาเอาดิ
มามาเอาสิลูกมาป้า
มาเอาสิ
สุดาลงมา
ให้มา
คุกเข่าเลยบ้าเพียคุกเข่าเลย
เร็วๆ
อืมไม่ต้องเอาน้องมาแล้วพูดไม่รู้เรื่อง
อะไรเพีย
พรุ่งนี้ไม่ต้องมาเลย
น้องน้องหนูไม่ต้องมาเลยนะ
ได้ได้ตีไม่ได้เลย
เขาดื้อ
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
วันนี้ไม่ได้ก็ได้ตีเนี่ยยังไม่ได้มันเรียนแล้ว
หนักไม่ต้องเขียนแล้วไม่มาเออ
อุ้ยไม่ได้เขาไม่ได้มาเรียนกับเรา
เออใช่
พวกหนูมาเรียนประจำต้องให้คนเก่าก่อน
โอ้ยหนัก
ป้าดาต้องให้คนเก่า
ทางไหนอ่ะ
น่ะไม่ต้องเอาก็ได้นะ
ดา
อันเดียวพอ
กลับบ้าน
แม่